โอ้ เลี้ยงแกะนะคะ เป็นแกะลูกผสมจ้า อันนี้เพิ่งออกใหม่นะคะ โอ้ อย่าพึ่ง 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 เฮ้ย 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 หาแม่ตัวเองสิ นี่ ไอ้สองตัวเนี่ย มันหลงแม่ มาดูน้องสิ หลงแม่แล้วแม่ไปไหนอะ หื พิกัดอยู่ที่อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ บ๊ายบาย แค่นี้นะคะ